สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky Said That นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาใน Pick a Card Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนอื่นมองว่าเราเป็นยังไงนะคะ โดยเราจะมีทั้งหมด 3 กองให้เลือกนะคะ อันนี้คือกองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ ให้เลือกกองที่รู้สึกว่าดึงดูดตาดึงดูดใจที่สุดนะคะ เราถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกด like กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ ทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ กับกองแรกนะคะ ย้ายกองอื่นก่อนนะจ๊ะ มาดูกันนะคะว่า คนอื่นๆนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ ดีงามมากเลย <laughs> ขอดูก่อนนะจ๊ะ ที่เห็นนะคะ คนอื่นๆเนี่ย เขาจะมองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะคะ ในเรื่องทั้งความรักแล้วก็เรื่องทั้งการงาน นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความ เรียกว่าอะไรอ่ะ มีความสมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่แบบว่า ใครที่คบด้วยหรือเคยคบด้วยอย่างเงี้ย ก็อยากที่จะ กลับมาพูดคุยกับคุณอะไรประมาณนี้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าดีอะไรประมาณนี้นะคะ ถึงแม้ว่าแบบว่า คุณอาจจะไม่ได้คุยกับใครเก่าๆแล้วอะไรประมาณนี้ คนเก่าๆเขาก็แบบอยากที่จะย้อนกลับเข้ามาหาคุณนะคะ มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนถ้าคุณเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่แซ่บอะไรประมาณนี้เนาะ เป็นคนที่แบบว่าดูมีความจริงใจไม่ได้แบบ ทำอะไรแบบไม่ได้ทำอะไรลับหลังคนอื่น ดูเป็นความจริงใจ ดูเป็นคนพูดตรงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ดูเป็นคนใจดี แล้วก็ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งกับใคร นะคะ มีแต่คนที่แบบว่าเมตตาคุณ แล้วก็อยากที่จะเข้าหาคุณอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นที่ชื่นชอบของหัวหน้างานหรือว่าคนที่โตกว่าอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ มองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีอนาคตที่สดใสอะไรประมาณเนี้ย เจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เป็นคนที่เก่ง อะไรประมาณนี้เลยนะ เป็นคนที่ดูไม่เก็บอะไรไว้ ให้มัน หนักจนเกินไปอะดูเป็นคนแบบรีแลกซ์แบบ สบายๆชิลๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ บางทีแต่ว่าบางทีอะเขาจะมองว่าคุณค่อนข้างยึดติดกับ comfort zone ก็ได้นะคะแบบว่า ไม่ค่อย เหมือนแบบ เช่นมีทางที่ดีกว่าแต่บางทีคุณอาจจะเลือกที่จะไม่ไปอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ก็ได้นะคะแล้วก็แบบค่อนข้าง ติดบ้านอย่างเงี้ยชอบอยู่คนเดียวแบบคือชอบอยู่กับที่บ้านอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง ซื่อสัตย์นะคะแล้วก็ทำอะไรแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดูแบบ slow life ดูแบบว่าไม่ได้ใช้ชีวิตที่มันเร่งรีบจนเกินไปอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่มีความใจเย็น นะคะ เป็นคนไม่หุนหันพลันแล่นแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบมีความเสถียร นะคะ เนี่ยมีเป็นคนที่แบบมีแต่ใครใครอยากจะเข้าหามีแต่ใครใครอยากจะรักคนเก่าๆก็ยังคงนึกถึงอยากจะกลับเข้ามาแต่คุณก็ไม่ตัดสินใจหรือตัดสินใจไม่ได้ไม่อยากเลือกใครอะไรประมาณนี้ก็ได้ นะคะแล้วก็เป็นคนตั้งหน้าตั้งตาทำงาน นะคะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ นะคะแล้วก็แบบว่า ชอบที่จะ พัฒนาตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อะไรประมาณนี้เลยนะคะที่คนอื่นเขามองคุณเนาะทีนี้เรามาดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าตัวคนอื่นๆอย่างนี้ที่เขามองก็ได้นะจ๊ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะมีราศีตุลนะคะราศีมีนราศีกรกฎนะคะ แล้วก็พลังงานธาตุที่จะเห็นชัดเนี่ยจะเป็นธาตุไฟ แล้วก็ ธาตุไฟกับธาตุดินธาตุน้ำ นะคะเมษสิงห์ธนูเนาะกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ ธาตุน้ำใช่ไหมคะกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร <laughs> นะจ๊ะอะไรประมาณนี้ก็จะ12ราศีแล้วนะ <laughs> ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าแบบคือทุกคนมองว่าคุณแบบ perfect มากเลยนะจ๊ะทีนี้เรามาดูกันเพิ่มนะคะว่าแบบ แล้วยังไงมีอะไรที่จะ มีคำแนะนำอะไรให้คุณไหมหรือว่ายังไงต่อเนาะ ก็คำแนะนำนะคะ คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเซนส์แรงด้วยนะจ๊ะ คำแนะนำนะคะ ก็คือว่าให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็แบบว่าคือทุกอย่างค่อนข้างที่จะดีแล้ว ให้คุณรู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ให้คุณพยายามรู้ว่าแบบแต่ละอย่างที่คุณทำคุณทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทำไมคุณถึงต้องทำ คุณอยู่ตรงนี้ทำไมอะไรเงี้ย เช่น ถ้าคุณมีทางเลือกที่เราบอกนะคะ แล้วถ้าแบบว่าคุณอาจจะเลือกที่จะอยู่กับที่อะไรเงี้ย คุณอาจจะต้องมาลองคิดดูว่าแบบถ้าไปแล้วจะดีกว่าไหมหรืออะไรยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ให้ซื่อสัตย์กับความคิดของตัวเองนะคะ แล้วก็ให้โฟกัสกับสิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีแต่คนรัก มีแต่คนแบบ เอ็นดูคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าให้คุณน่ะ แบบ น้อมรับสิ่งเหล่านั้น เปิดใจรับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาเลือกก็เลือกอะไรแบบว่าตามที่ตัวเองแบบตามที่ใจรักจริงๆนะคะ แล้วก็อยู่กับธรรมชาตินะ ให้ความ แคร์ซึ่งกันและกันจากทั้งรับแล้วก็ให้กับผู้อื่นนะคะ แล้วก็ ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง นะคะ ว่าแบบสิ่งไหนที่คุณควรจะเลือก สิ่งไหนที่คุณควรจะทำนะคะ ประมาณนั้นก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1เนาะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ หรือว่ากองนี้นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าคนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนยังไงนะจ๊ะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องต่างๆได้ดี แล้วก็คุณเป็นคนที่อ่อนโยน นะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนโยน มีความเสถียร มีความมั่นคงในอารมณ์นะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ย คุณเองก็ เหมือนเด็ก เป็นคนที่แบบว่าเหมือนค่อนข้างแบบว่า มีความเป็นเด็กอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นผู้รับฟังอะไรประมาณเนี้ย เป็นผู้รับฟังที่ดีแล้วก็ไม่ค่อยจะด่วนตัดสินใจสักเท่าไหร่ เวลาคิดอะไรก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานานนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยดูเป็นคนที่ไม่มีความเครียด ไม่มีความกังวลอะไรมากเกินไป แต่ว่าบางทีลังเล นะคะ คิดกลับไปกลับมาบางทีลังเลอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเรียนรู้จากอดีต ที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แล้วก็บางทีอะออกแนวว่าแบบคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกกับเรื่องอดีตอย่างเงี้ยทำให้เกิดความลังเลบางครั้งในการตัดสินใจ นะคะ คนอื่นมองว่าคุณเป็นคนที่แบบใสๆเป็นคนที่ จริงใจ นะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่คนเดียว นะสนุกสนานมีความเป็นอิสระมีความเป็นเด็ก นะคะบางทีอาจจะคิดอะไรไม่ค่อยรอบคอบแล้วก็เหมือน มีความลังเลแต่ เวลาจะทำอะไรก็ค่อนข้างเร็วอะไรประมาณเนี้ยคือคิดมาแล้วอะเนาะแล้วก็เป็นคนแบบบางทีก็ดูตรงๆ นะคะแล้วก็ เป็นผู้ให้เป็นคนที่ดู มีความสมบูรณ์นะคะ เป็นคนอ่อนโยนดูมีความเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นคนที่แบบถึงจะพูดตรงแต่ก็มีความเป็นผู้หญิงอยู่ มีความแบบอ่อนโยนแบบผู้หญิงใส่ใจแบบผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยค่ะ เนาะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยมีความลับไม่ค่อยทำอะไรลับหลังใครนะคะหรือว่าอีกอย่างก็อาจจะบางทีก็ ไม่ค่อยเก็บความลับสักเท่าไหร่อย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนถ้าจะต้องทะเลาะถ้าจะต้องไฟท์อย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะสู้เพื่อตัวเองเหมือนกัน นะคะแล้วก็ เป็นคนที่ ดูพร้อมที่จะมีความรักอะ เนาะแบบไม่ได้ปิดกั้นโอกาสตัวเอง นะคะแล้วก็ ด้วยอย่างนั้นก็เลยบางครั้งนะคะคนอื่นมองว่าแบบคุณเป็นคนที่เหมือนบางทีอาจจะอกหักหรือว่าเจ็บปวดในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะบ่อย นะคะแล้วก็บางทีก็ทำให้มันแบบมาหลอกหลอนเราอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าไม่ค่อย move on อะไรประมาณเนี้ยนะคะ หมายถึงว่าแบบตัว หรือว่าใจ part หนึ่งอะอาจจะแบบ move on แล้วแต่ว่า อาจจะ move on เป็นวงกลมเหรอ <laughs> หรือว่าแบบว่าบางทีก็ยังมีการแวะไปคิดถึงอะไรเก่าๆอยู่บ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อืม ทำให้แบบคนใหม่ๆอย่างเงี้ยที่เขาอยากจะเข้ามาอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความกังวล นะคะ มีความกังวลแบบว่าไม่ค่อยกล้าที่จะเข้ามาสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ซึ่งแบบว่า คนที่คุณอาจจะนึกถึงอาจจะเป็นคนในที่ทำงานอย่างเงี้ยแล้วคนที่อยากจะเข้ามาก็เป็นคนในที่ทำงานหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของคุณ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่เหมือนแบบอาจจะค่อนข้างมีคนรู้เรื่องเราเยอะอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่คุณเป็นคนแบบ ไม่ได้มีความลับอะไรแบบก็เปิดเผยอะอะไรประมาณเนี้ยคนก็อาจจะรู้เรื่องเยอะรวมถึงคนที่เขาก็สนใจคุณด้วยอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็นตัวคุณหรือว่าคนอื่นๆที่เขามองคุณแบบนี้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะก็จะ มีราศีธนูนะคะมีราศีพฤษภนะคะมีราศีตุลนะคะ แล้วก็ ดูก่อน มีราศีมังกรนะคะ แล้วก็ มีราศีกรกฎจ้ะ มีราศีพิจิก นะคะพลังงานธาตุที่เห็นเยอะๆก็จะเป็นธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนเนาะ แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็น ก็ธาตุน้ำนะคะ ที่เยอะสุดนะจ๊ะ โอเคทีนี้เรามาดูคำแนะนำให้คุณดีกว่า นะคะ คุณอาจจะคิดถึงอดีตบ่อยอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> คำแนะนำอะค่ะบอกว่าแบบไม่ต้องไปเสียใจกับอะไรในอดีตนะคะคุณไม่สามารถที่จะกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ นะคะ แล้วก็ให้คุณอะพยายามจัดระเบียบวินัยกับตัวเองว่าแบบสิ่งไหนที่คุณจะต้องทำนะคะแล้วก็ อะไรที่คุณตัดสินใจไม่ได้บางทีก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองบ้างก็ได้ นะคะ แล้วก็ทำอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันถูกต้องมันดีแล้วที่คุณจะทำ นะคะแล้วก็อะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องราวในอดีตนะคะที่คุณรู้สึกเสียใจอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาจิตใจตัวเองแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะให้อภัยทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งคนที่คุณนึกถึงด้วยนะคะเพื่อที่จะได้แบบรักษาตัวเองแล้วก็เหมือนแบบว่า ทำให้ ทุกอย่างที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคอะมันดีขึ้นเนาะแล้วก็บางทีเรื่องของความรักเราไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างขอบเขต อะไรมากก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณอยากจะ พูดอยากจะสื่อสารกับใครอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็พูดออกไปก็เป็นการที่เหมือนกับคุณยกภูเขาออกจากอกแล้วก็เป็นการได้แบบได้พูดสักทีอะไรประมาณนี้เนาะ อู้คุณน่าจะคิดถึงอะไรในอดีตเยอะเหมือนกันนะนี่ นะคะก็คือคำแนะนำอะค่ะบอกว่าให้ปล่อยไปนะคะในสิ่งที่แบบว่า มันเกิดขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อย่าแบบเอาความรู้สึกเอา emotion ของตัวเองไปแบบว่าอยู่กับตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนอ่อนแอหรือว่ารู้สึกกลัวรู้สึกกังวลกับหลายๆเรื่องนะคะ ที่แบบ เป็นเรื่องราวในอดีตทำให้คุณแบบกลัวแล้วก็กังวลอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะต้องแบบพยายามเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ คนต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณอย่างเงี้ยค่ะก็พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณอยู่แล้ว นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันเนาะแล้วก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะก็อย่าลืมกด like กด subscribe กด share กันด้วยนะคะหรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่3นะคะกองสุดท้ายของเรานะคะหรือว่ากองนี้เนาะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นยังไงนะคะเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ มาแล้ว ขอดูก่อน มองว่าคุณเป็นผู้ให้นะจ๊ะ มองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนแบบพร้อมที่จะหาโอกาสดูนู่นดูนี่หาโอกาสต่างๆพร้อมที่จะเริ่มงานเริ่มต้นทำอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ย ในเรื่องของเงินเนี่ยอาจจะ ไม่ค่อยได้ตามที่ ควรจะเป็นหรือว่าได้ตามที่คุณคาดหวังอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็มองว่าบางทีเนี่ยคุณก็เป็นคนกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยกล้าที่จะพูดอะไรสักเท่าไหร่เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างช้า นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความใจเย็นอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นผู้ให้หรือเป็นคนที่แบบว่า ชอบความยุติธรรมให้และรับเท่าๆกันหรือว่าเป็นคนที่ต้องดูแลอะไรหลายอย่าง ประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เดินทางบ่อย นะคะ เป็นคนที่พร้อมจะ move on ไปข้างหน้าตลอดเวลา เหมือนคนอื่นมองว่าบางทีคุณอะมีความรับผิดชอบแบบมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะอะค่ะเนาะเลยทำให้บางทีอะเวลาคุณจะทำอะไรคุณไม่สามารถทำได้เลยเพราะว่าต้องคิดโน่นคิดนี่คิดนั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีทำให้ขาด control ทำให้แบบว่าไม่สามารถควบคุมอะไรได้ทั้งหมดแล้วก็มองว่าบางทีคุณอะเลยทำให้แบบด้วยความที่ต้องทำอะไรหลายอย่างอะค่ะบางทีสมดุลอะไรบางอย่างอาจจะไม่ค่อยดีอะไรประมาณเนี้ย เป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหาไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้ง นะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเครียด เป็นคนที่มีความเครียดความกังวลนะคะหรือว่าบางทีก็นอนดึกนอนไม่ค่อยหลับ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็คนอื่นอะมองว่าจริงๆอะคุณอะก็เป็นคนเก่งแต่บางทีอะคุณมองตัวเองว่าแบบ เหมือนแบบ คุณเก่ง ระดับ10แต่คุณมองตัวเองว่าแบบฉันทำได้แค่ระดับแบบ5 6 7 8อะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนแบบบางทีไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองสักเท่าไหร่ นะคะ ยึดติดอยู่กับที่นะคะแล้วก็ เป็นผู้ฟังที่ดีแล้วก็เหมือนแบบ ว่า ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรเองสักเท่าไหร่ด้วยได้ด้วยนะคะในบางเรื่องเนาะแต่ว่าก็มองว่าคุณน่ะมีชีวิตที่ดีนะคะคนอื่นมองว่าคุณมีชีวิตที่ดีมีผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู นะคะเป็นคนที่เหมือนมี ความเติบ ดูแล้วมีแนวโน้มว่าจะมีความเติบโตไปได้ไกลอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ดูไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรในชีวิตสักเท่าไหร่ทำให้บางทีอย่างเงี้ยค่ะคุณก็อาจจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง เนาะแบบไม่ค่อยมีอุปสรรคในที่นี้หมายถึงว่าแบบว่า คือสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่มีจริงๆกับสิ่งที่คุณคิดอย่างเงี้ยบางทีคุณคิดไปมากกว่านั้นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแล้วก็บางทีคุณก็ใช้เงินเก่งนะ แล้วก็ ดูว่าแบบ คุณอะแสดงออกเหมือนว่าคุณเป็นคนที่แบบมีอิสระ นะคะ เหมือนเด็กมีอิสระแล้วก็บางทีอะไม่ค่อยพูดอะไรให้มันชัดเจนด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะบางทีคุณก็เป็นคนที่กล้ากล้ากลัวๆไม่ค่อยกล้าที่จะพูดอะไรสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะจ๊ะ ประมาณนั้นแต่มีสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบว่า ลังเลหรือว่าแบบว่า คิดยังไม่ตกผลึกอย่างเงี้ยคุณก็จะ มันก็จะทำให้มันช้าลงแล้วก็แบบว่าทำให้แบบว่า สมดุลทุกอย่างได้ไม่ดีเท่าที่ควรอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะทีนี้เรามาดูพลังงานลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะอาจจะเป็นคุณหรือว่าคนอื่นที่เขามองคุณอย่างเงี้ยนะคะที่เราเห็นก็จะมีราศีตุลราศีธนูนะคะ ขอดูก่อน ราศีมังกรนะคะ ราศีกรกฎนะคะ พลังงานธาตุที่เห็นเยอะๆก็จะเป็นธาตุไฟ นะคะเมษสิงห์ธนู นะคะ แล้วก็ ธาตุลม นะจ๊ะ ตุลกุมเมถุน นะคะทีนี้เรามาดูคำแนะนำให้คุณดีกว่า ดูแบบ มีเรื่องต้องคิดเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็เรื่องงานเนาะ ที่คนอื่นมองคุณอะ คุณเป็นคนขี้สงสัยหรือเปล่าจ๊ะ ให้คุณนะคะคำแนะนำให้คุณนะคะก็คือเหมือนแบบว่า ให้คุณรู้สึกขอบคุณกับโอกาสต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ให้คุณดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะแล้วก็บางทีอ่ะคุณอาจจะไม่ต้อง แบบรู้คำตอบของทุกอย่างก็ได้เพราะบางอย่างมันก็ไม่มีคำตอบให้คุณอะไรประมาณเนี้ย เราอะก็เลยแอบคิดว่า <laughs> คุณอาจจะเป็นคนแบบว่า สงสัยตั้งคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้บางทีจัดการหรือว่าตัดสินใจอะไรได้แบบไม่ค่อยเด็ดขาดหรือว่าแบบว่า ไม่ค่อยได้รวดเร็วเท่าที่ควรเลยทำให้เสียสมดุลในการจัดการเรื่องราวต่างๆอะไรประมาณเนี้ย เพราะเหมือนแบบพอเราข้องใจเราก็จะแบบว่า ยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คำแนะนำก็เลยเหมือนแบบไม่ต้องสงสัยกับทุกเรื่องก็ได้บางอย่างก็แบบปล่อยๆไป นะคะแล้วก็ให้คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เคยผ่านมาแล้วก็ให้เชื่อมั่น ใน ความสามารถ นะคะให้เชื่อมั่นในตัวเองให้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง นะคะ แล้วก็ จริงๆอ่ะ ให้คุณอ่ะมองทุกอย่างด้วยความเป็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองบ้างก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแบบมองจากความเป็นจริงแล้วก็เชื่อมั่นว่า ถ้าเราทำแบบนี้ต้องดีแน่เลยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบลองดูอะไรประมาณนี้นะคะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็คนที่เป็นเด็กเนาะหรือว่าบางทีในตัวคุณเองอาจจะมีความเป็นเด็กอะไรประมาณเนี้ยก็คือให้แบบว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีๆหรือว่าดูแลเด็กเด็กคนนั้นให้ดีๆนะคะแล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าอะไรที่คุณต้องการจะทำอ่ะคุณสามารถทำได้ให้เข้มแข็งเข้าไว้นะคะแล้วก็บางทีคุณอาจจะขาดความมั่นใจเนอะไม่ค่อยมั่นใจอะไรประมาณเนี้ยก็คือให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณสามารถทำได้คุณเป็นคนเก่งคุณทำได้ ประมาณนี้นะจ๊ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันเนาะแล้วก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะก็อย่าลืมกด like กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะหรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะเราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย